สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องสาววึ่งเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยนะคะ พี่พี่จ๋าฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะคะ งวดประจำวันที่สองธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูผลสรุปกันก่อนเนาะ พี่ๆจ๋าดูผลสรุปกันนะคะ แล้วก็ ค่อยดูแนวทางตัวใหม่นะคะ อ่ะมาดูผลกันนะคะสำหรับงวดวันที่หนึ่งเนาะ เด่นที่แอดให้ไปนะคะ เด่นที่แอดให้ไปก็คือหนึ่ง ห้า แปดนะคะ วิ่งรูดที่แปด ผลที่ออกในรอบแรกนะคะ ก็คือรอบเฉพาะกิจเนาะ สี่แปดสอง ล่างศูนย์หนึ่งนะคะ แปดสองนะคะ เด่นที่แปด วิ่งรูดที่แปดเนาะ แปดสองมาตรงๆตัวที่แอดเน้นเลยนะคะ ส่วนล่างศูนย์หนึ่ง เด่นที่หนึ่งมานะคะ ในรอบพิเศษนะคะ แปดสี่หนึ่ง ล่างเจ็ดสี่นะคะ แอดหลุดไปเนาะในรอบนี้นะคะ อ่า ในรอบปกตินะคะ สามศูนย์หนึ่งนะคะ ล่างแปดสอง มาแบบเด้งๆเลยเนาะ แปดสอง นะคะ มาในรอบนี้ด้วยยินดีด้วยเนาะสำหรับท่านที่ตาม แนวทางของแอดนะคะ แล้วก็ในรอบ วี ไอ พี นะคะ ห้าหกสี่ ล่างห้าศูนย์นะคะ เด่นที่ห้ามานะคะ พี่ๆจ๋าถ้าใครนำห้าไปเป็นแนวทางก็จะได้ในห้าศูนย์เนาะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรา แอดก็ตื่นมาทำตอนเช้าง่วงเหงาหาวนอนพี่น้อง ตอนดึกก็ไม่ไหวเนาะกว่าจะทำแนวทางส่งแนวทางเสร็จนะคะ ในกลุ่ม สายหุ้น อ่ะมาตามต่อกันของวันที่สองนะคะ ตามต่อกันวันที่สองเนาะสำหรับพี่ๆ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมใหม่นะคะแอดฝากด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาแอดลงนะคะ อ่ะมา ตามต่อกันที่ฮานอย สูตรเม็ดเดียวนะคะ สำหรับพี่ๆท่านไหนสนใจอยากจะเข้ากลุ่มแนวทางเนาะแอดไลน์ตามนี้นะคะแอดมาแล้วก็อ่ะส่งสติกเกอร์หาแอดนะคะเดี๋ยวแอดจะดึงเข้ากลุ่มอีกทีนึงอันนี้ก็แอดมาแล้วยังไม่ได้เข้ากลุ่มเลยนะคะแอดมาก็มีรูปโปรไฟล์ที่ชัดเจนมีตัวตนด้วยนะคะงั้นไม่ได้ดึงเข้ากลุ่มเนาะพี่ๆจ๋าอ่ะมาดูกันนะคะว่าตัวเด่นของแอดในวันนี้จะมีตัวไหนกันบ้างนะคะสำหรับในสูตรเม็ดเดียว ชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะชื่นชอบอ่าสูตรมัดรวมตามสูตรมัดรวมนะคะแต่ละคนแต่ละท่านก็ชอบต่างสูตรกันออกไปนะคะอ่ะมาดูกันนะคะสำหรับตัวเด่นที่แอดให้ในวันนี้นะคะแอดให้เด่นไปที่สี่นะสามแล้วก็เก้านะคะแอดจะวิ่งรูดที่สี่นะคะพี่ๆจ๋าอันนี้ก็คือลุ้นได้ทั้งสี่หน่วยเช่นกันเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามารูดที่สี่กันก่อนเลยนะคะอ่าสี่ศูนย์นะคะสี่หนึ่งสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดแล้วก็สี่เก้านะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นนะคะเผื่อมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันเนาะพี่ๆจ๋าชอบค่อยตามแอดนะคะแอดให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะมีเข้ามีหลุดนะสำหรับรูดที่สี่นะคะแอดเน้นไปที่สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่ห้าแล้วก็สี่เก้านะคะมาเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเนาะจะได้จดไว้แคปไว้นำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีนึงแล้วกันนะคะแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ